กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับกาแฟลีแอนบุ๋มนะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคุณผู้ชมนะคะหลายคนบอกอยากทานกาแฟแต่ว่าเขาห้ามทานเป็นเบาหวานความดัน อันนั้นก็เป็นกาแฟปกติที่เขาใส่น้ำตาลใส่ครีมเทียมนะคะแล้วก็ใส่แบบว่าสารสกัดที่มันเป็นสารต้องห้ามแต่ว่าตัวลีแอนบุ๋มเนี่ยนะคะเป็นของแม่ลีแล้วก็แม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาพิถีพิถันรังสรรค์กาแฟนะคุณผู้ชมนะคะตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทานได้นะคะเพราะว่าหนึ่งใช้พันธุ์อาราบิก้าเนี่ยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ชงมาแล้วหอมหอมมากเลยอะ หอมมากเลยอะใช้อาราบิก้าแท้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์และนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเป็นสารสกัดนะคะที่เขาบอกว่าเอามาใช้แล้วเนี่ยทำไมน้ำหนักมันลงทำไมเอวมันเล็กลงเพราะว่ากาแฟตัวนี้เนี่ยเขามีถั่งเช่าแล้วก็เจียวกู้หลานนะคะเจียวกู้หลานเนี่ยช่วยลดความดันโลหิตสูงนะคะแล้วก็ตัว L-Carnitine เร่งการเผาผลาญถ้ากินไปแล้วดื่มไปแล้วมีเหงื่อออกมานิดๆไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่า L-Carnitine ทำงานส้มแขกเร่งในเรื่องของการระบายชาเขียวชาเขียวต้านอนุมูลอิสระนะคะกระบองเพชรถั่วขาวดักจับแป้งน้ำตาลน้ำตาลไม่ใส่นะคะใช้ความหวานจากซูคราโรสครีมเทียมไม่ใส่นะคะใช้น้ำมันรำข้าวนะคุณผู้ชมนะคะหนึ่งซองใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะคะมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายโรงงานมี จี เอ็ม พี ถูกต้องตามกฎหมายมีวันผลิตวันหมดอายุถูกต้องตามกฎหมายนะคะข้างในมีซองใหญ่อีกสิบห้าซอง มีซองใหญ่อีกสิบห้าซองนะคะคุณผู้ชมขานะคะถ้ากินวันเว้นวันก็ได้หนึ่งเดือนเต็มราคาเต็มเนี่ยนะคะหลังซองเขาขายกันแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบแต่แม่ลีบอกว่าอยากจะให้ทุกคนได้ทานกาแฟดีๆอยากจะให้ทุกคนได้มีน้ำหนักที่สมส่วนเนี่ยนะคะแม่ลีเลยบอกว่าขายกันแบบเอาแบบสบายใจแล้วกันนะคะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสองร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมนะคะแพ็กเกจจิ้งดีซื้อเป็นของขวัญของฝากวันปีใหม่หรือซื้อทานเองก็ได้สำหรับกาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟลีแอนบุ๋มนะคะอาราบิก้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อถ้ารอช้าหมดนะพี่เต๋าบอกก่อนนะคะศูนย์ หก สี่ หก สาม สอง สี่ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ห้า หก เก้า เจ็ด แปดนะคุณผู้ชมสำหรับกาแฟเพื่อสุขภาพลีแอนบุ๋มนะคะมากันที่อดีตเธอกำลังจะกลายเป็นอดีตอีกไม่นานแล้วนะคะสำหรับนะคะ sheynnispalacios นะคะเออ sheynnispalacios นะคะสาวงามจากประเทศนะคะ นิคารากัวคนแรกในประวัติศาสตร์ของนิคารากัวเลยนะคะเธอมาเรียบร้อยแล้วเธอมาหลายวันแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเซ็กซี่มากเลยนะคะสำหรับสาวงามชาวนิคารากัวพร้อมกับมาที่จะมาเปิดนะคะมงกุฎอันใหม่นะคะ New Crown นะคะของ Miss Universe นะฮะซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมนะคะว่า sheynnispalacios เนี่ยนะคะก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นอเมริกากลางไม่ใช่ลาตินนะคะเออ นะคะ มีเป็นอเมริกากลางนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่สวยนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทำงานง่าย Miss Universe นอกจากความสวยรูปร่างดีสมองต้องไวแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการทำงานง่ายกับองค์กรของ Miss Universe นะคะต้องทำงานง่ายเดินทางไปไหนมาไหนกับแอนจักรพงษ์ไม่มีปัญหาไม่นู่นไม่นี่ไม่ลำไยไม่เงาะนะคะไปแล้วก็ไปได้หมดลุยไหนลุยกันเนี่ยนะคะองค์กร Miss Universe นะคะของเราเนี่ยต้องการผู้หญิงลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะไม่เรื่องเยอะไม่เรื่องมากไม่เซ้าซี้ไม่จุกจิกนะคุณผู้ชมขานะคะ มากันที่การเปิดตัวมงกุฎซึ่งจะเร็วๆนี้ก็จะมีการเปิดตัวมงกุฎแล้วนะคะล่าสุดนะคะเมื่อมีการเผยแพร่ภาพของมงกุฎ Miss Universe ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะซึ่งก็มีแฟนนางงามเนี่ยก็แซวว่าเหมาะกับโอปอที่สุดนะคุณผู้ชมนะคะ น่าจะเป็นเวียดนามออกแบบหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะคะมีความเป็นผีเสื้อตรงกลางนะคะแล้วก็มีไข่มุกอยู่ลายล้อมนะคะมองดีๆเนี่ยก็จะคล้ายๆมงกุฎมิสรัสเซียยูนิเวิร์สนะคะและถ้าก็มองให้ดีอีกอันนึงเนี่ยก็จะคล้ายๆมงกุฎมิสเอิร์ธและถ้าเกิดเรามองให้ดีก็จะมี ความคล้ายมงกุฎอ่ามิสอินอ่าอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะไม่ใช่ Inter Queen นะคะ International นะคะสำหรับมงกุฎอันนี้ถือว่าสวยนะฮะถือว่าสวยนะคุณผู้ชมนะคะถ้าเกิดไปอยู่บนหัวของสาวงามประเทศใดประเทศหนึ่งก็เชื่อว่านะคะก็จะสร้างราศีบารมีได้มากเลยทีเดียวนะคะสำหรับมงกุฎ Miss Universe อันใหม่นั่นเองเมื่อกี้แม่ลีบอกว่ามีลูกค้าสั่งกาแฟเยอะมากลัน แม่ลีเมื่อกี้แม่ลีไลน์มาบอกนะคะ แม่ลีไลน์มาบอกนะคุณผู้ชมนะคะทีนี้เราจะไปดูนะคะการก่อสร้างเวที Miss Universe ซึ่งพี่เต๋าบอกแล้วว่ากล้องเนี่ยเขาใช้กล้องตัวละสิบล้านไม่ใช่กล้องตัวละล้านนะคะใช้กล้องตัวละสิบล้านแล้วก็ production เนี่ยระดับโลกนะคะเวทีระดับโลกสนามกีฬาที่จัดเนี่ยก็จุคนได้มากที่สุดระดับโลกนะคะตอนนี้กำลังรังสรรค์สร้างเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั่นนะก็คือเวที Miss Universe นะคะภาพแสงสีเสียงคุณผู้ชมนะคะได้เข้าไปดูหรือมีโอกาสได้เข้าไปดูรอบ preliminary นะคะหรือว่าได้มีโอกาสเข้าไปดูในการประกวดจริงคุณจะเห็นถึงความอลังการนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe และก็ความมาตรฐานระดับโลกไม่ใช่ฮอลเล็กๆนะคะฮอศูนย์ประชุมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเป็นฮอสนามกีฬาระดับโลกนะคะเพราะเวที Miss Universe ใช้ศูนย์ประชุมจัดเนี่ยมันไม่ได้มันไม่สมศักดิ์ศรีเขาต้องใช้ระดับโลกและเชื่อว่าบัตรตอนนี้น่าจะขายหมดแล้วนะลัน เชื่อว่าบัตรตอนนี้น่าจะขายหมดแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe นะคะทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูนะคะหัวเรือใหญ่นะคะแม่ทัพใหญ่ของ Miss Universe นะคะซึ่งเธอก็เป็นคนไทยนะคะนั่นก็คือแอนจักรพงษ์นะคะเขาบอกว่าเตือนอย่าประมาทกรรมการมีหลายมุมมองนะคะเนื่องจากโอปอกระแสดีตอนนี้แอนจักรพงษ์ก็ได้ออกมาเตือนแฟนๆว่าอย่าประมาทนะเดี๋ยวไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแล้วก็จะมานอยกันอีกนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปดังกล่าวนะคะของแอนจักรพงษ์พร้อมกับคุณแม่ของแอนจักรพงษ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เอ็ม ยู App จะสามารถที่จะ ทำให้คุณนั้นโหวตได้ แล้วโหวตกันเยอะๆอย่าประมาทพอตกรอบขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวจะงอแงกัน กรรมการก็มีมุมมองหลายแบบนะคะบางคนก็อาจจะอยากเห็นทรวดทรงเยอะหน่อย บางคนอาจจะคิดว่าเราผอมไปนิดนึง บางคนก็จะว่าหุ่นดีแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมุมมอง แต่เขาก็มีโปรโตคอลในการให้คะแนนแต่ถ้าจะให้ชัวร์ให้แน่ เราก็โหวตไปเลย
เอาเป็นว่าอย่าวางใจ
จะได้เข้ารอบไปเลย
อย่าวางใจนะคะ รักใครรักคนไทยก็กดโหวตมานะคะ
จริงจริงต้องเชียร์ ต้องกดโหวต นะคะเพราะว่าเราโชคดีนะที่เจ้าของเราเครื่องดื่มเป็นคนไทยนะเขามีอะไรเขาจะมาบอกเราก่อนนะ สมัยก่อนยายป้ายายป้าขายแกงน่ะ ไม่เคยบอกเฮียอะไรเลย เข้าใจไหมลัน ไม่เคยบอกเฮียอะไรเลยดี beautiful beautiful สุดท้ายก็ปัดกูตุบนี่เขายังบอกนะว่าเอ้ย เฮ้ยตอนนี้มันอย่างนี้อย่างนี้นะเขายังแจ้งข่าวนะเขายังมาบอกนะบอกทุกรอบนะ ปรับตรงนี้ไหมเพิ่มตรงนี้หน่อยนึงไหม กรรมการมีหลายแบบนะลองไปดูมานะเขาบอกนะ เขาโอเคนะเขาบอกตลอดนะปกติแต่เราเคยเห็นเขาบอกชาติอื่นไหมล่ะเขามีแต่บอกประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกอะไรเนี่ยเราก็ต้องเชื่อเขาเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของ แล้วก็โหวตถ้ามันน้อยอยู่เราต้องรีบโหวตนะคะต้องรีบกันโหวตนะคะช่วยน้องกันหน่อยนะคะให้มันได้เยอะๆเราเข้าใจตอนนี้เวียดนามโหวตกันสนั่นเลยอะรูปรูปหนึ่งกดเป็นแสนของเรายังแค่หลักห้าหกหมื่นแต่ของเขาเป็นแสนเลยนะคะ ก็เข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วก็แต่เขาก็ดีนะ แอนกับเนี่ยเขาก็มาบอกหมดเลยนะเขาไม่เคยกักไม่เคยอะไรเขาบอกแจ้งให้ทราบหมดลองเปรียบเทียบในยุคยุคหนึ่งที่มีคุณป้าขายแกงถือสิมันไม่เคยบอกเฮียอะไรเลยนะคะอยู่ๆมันก็บอกว่าเข้ารอบเรียบร้อยเลยไม่มี prelim เลยนะคะอ่ะก็รอดูกันต่อไปนะคะสำหรับการประกวดที่ยิ่งใหญ่กีฬาโอลิมปิกสำหรับความงามนั่นก็คือ Miss Universe นั่นเองนะคุณผู้ชมขานะคะ เดี๋ยวเราพักกันไหมลันใช่ไหม เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแม่ลีบอกว่าขายดีนะ แม่ลีน้องแก้มบุ๋มบอกว่าขายดีมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ลีแอนบุ๋มเนี่ยพี่เต๋าบอกเลยว่าเป็นกาแฟที่กินแล้วอร่อย คือกาแฟเนี่ยในเคเบิลทีวีหรือว่าขายออนไลน์มันมีเยอะแต่บางเจ้าก็ไม่อร่อย บางเจ้าก็กินแล้วก็ความดันขึ้น บางเจ้ากินแล้วรสชาติกลมกล่อมใช้ได้แต่อันเนี้ยทุกอย่างเนี่ยปิดหมดเลยคือหมายความว่าอร่อยแล้วก็กินแล้วเพื่อสุขภาพแล้วก็เขากินจริงเจ้าของเขากินจริงจากเอวสามสิบเหลือยี่สิบสี่ แม่บ้านมาขโมยกี่ซองเนี่ยแม่บ้านตัดนะไม่ใช่พี่แกะเองนะ เพื่อที่จะเอาไปกินแล้วแบ่งกันในบริษัทแล้วเขาก็ชื่นชมว่าอร่อยมากราคาไม่ได้แพงเลยคุณผู้ชมนะคะตัวนี้เนี่ยสารสกัดบอกไว้ก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะคะนอกจากพันธุ์อาราบิก้าแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลิ่นเนี่ยหอม หอมตีจมูกตลอดเวลาเลยนะคะมีถั่งเช่าเจียวกู้หลานเราทราบกันดีว่าเจียวกู้หลานช่วยลดความดันโลหิตสูงนะคะแล้วก็ L-Carnitine เร่งการเผาผลาญถ้ากินแล้วมีเหงื่อออกไม่ต้องกลัวเพราะว่า L-Carnitine ทำงานส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบายชาเขียวกระบองเพชรถั่วขาวดักจับแป้งน้ำตาลไขมันนะคะซูคราโรสใช้แทนน้ำตาลนะคะแล้วก็น้ำมันรำข้าวใช้แทนครีมเทียมนะคะในหนึ่งซองใหญ่จะมีซองเล็กซองใหญ่ๆอีกสิบห้าซองอย่างเงี้ย ใส่น้ำน้อยเข้มข้นใส่น้ำเยอะกลมกล่อม อร่อยจริงมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายโรงงานมี จี เอ็ม พี มีวันเดือนปีหมดอายุสแกน คิว อาร์ Code ได้หมด ลองซื้อไปทานพี่บอกเลยของเขาของดีไม่ใช่แบบว่าเขามาเป็นสปอนเซอร์แล้วกูเชียร์ด่าไม่ใช่นะคะกูต้องกินก่อนนะคะถ้าไม่ดีจริงพี่พี่ไม่เอาแล้วบอกแม่บอกแม่ไม่ห้ามขายแพงนั้นรายการลูกนะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีแม่บอกว่าราคาปกติแม่ขายเจ็ดร้อยเก้าสิบเฉพาะรายการนี้รายการเดียวเหลือสองร้อยห้าสิบ เหลือสองร้อยห้าสิบนะฮะแพคเกจจิ้งดีคุณซื้อไปเป็นของขวัญของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ชอบนะคะเพราะว่าแม่แม่ลีเนี่ยก็ลงทุนมากๆเลยคุณผู้ชมนะคะอ่ะสั่งซื้อได้เลยสองร้อยห้าสิบซองใหญ่เบ้อเร่อเทอเบ้อเร่อล่าขนาดนี้นะคะศูนย์ หก สี่ หก สาม สอง สี่ ห้า หนึ่ง หกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ห้า หก เก้า เจ็ด แปดนะคะรีบสั่งซื้อได้เลยสำหรับกาแฟเพื่อสุขภาพคุณภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่เต๋าให้เลยลีแอนบุ๋มพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ เอ่อช่วงหน้าคุณผู้ชมขานะคะ คือตอนนี้ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์นะคะในเรื่องของความเชื่อว่าทำไมเมื่อ ปีนั้นมันมีพิธีกรคนนี้และปีนี้ต้องเอาคนนี้มาเป็นเป็นเป็นแขก มันมีหลายๆอย่างที่มันตรงกันมันโยงกันมันจะเป็นไปได้ไหมมันจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่กับการที่ก็บอกว่าปีนี้ประเทศไทยจะมงสามมาแน่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเปิดดูกันนะคุณผู้ชมนะคะว่าสาเหตุที่หลายคนเนี่ยสงสัยว่ามงสามอาจจะไปอยู่ที่ไทยแลนด์เนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ